อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ
เอาละครับ สวัสดีทุกคนนะครับที่ดูคลิปนี้อยู่ตอนนี้ผมเล่นเกม Cuphead แล้ว ก็คือที่ไม่ได้ลงคลิปก็เหมือนเดิมครับ ติดเรียน เพราะว่ามันเรียนเยอะ งั้น ก็ไปเริ่มเกมกันเลยดีกว่า รออยู่หน้านี้มาตั้งนานเลย Start new อ้าวไม่เอา โอ้ ไม่มีให้เลือกตัวละครอีก เปิด เนื้อเรื่องก็ อ่านไม่ออก ข้าม ข้าม ไปไปข้ามข้าม หลายคนก็น่าจะเคยอะไรนะ หลายคนก็น่าจะรู้เนื้อเรื่องของเกมนี้แล้วครับ ขอพักมาเล่นเกมแบบอย่างนี้หน่อย เล่น Roblox หลายคลิปแล้ว เดี๋ยวมาเลย โอเค อ้าว โอ้โห ยังไม่ทันได้อะไรเลย โอเค อันนี้เดิน เดิน ย่อ กระโดด โดดพุ่ง อะไรอะ คือ อ๋อ ย่อแล้วกดกระโดด อันนี้ยิง ยิง เอ้ย ยิงอันนี้ แล้วก็มีออโต้ยิง โอเค โอเค แล้วนี่คืออะไร ไม่รู้ ล็อกเป้าและ ง่ายๆ แค่นี้ แฮร์รี่ โอเค อะไรคือกด Y เอ่ย อ๋อ กดอันนี้ โอเค ไปเลย ฮ่าฮ่า มีพลังแล้วไม่กลัวตัวอะไรทั้งนั้น อะไรนะ อ๋อ เอาเหรียญ เอาเหรียญ โอเค 3เหรียญ 3เหรียญ 3เหรียญกัน แล้วก็ มีอยู่4เหรียญ ไปที่ช็อปเลยดีกว่า ซื้อกระสุนเลือดไม่ค่อยสำคัญ ตอนนี้เลือดยังไม่ค่อยสำคัญซื้อกระสุนก่อนเดี๋ยวจะซื้อกระสุนอะไรก่อน ซื้อเอากระสุนติดตามก่อนละกันโอเคกระสุนติดตามอันต่อไปเป็นลูกบอลไปเลย ต่อสู้ เอาอะไรก่อนดี ไปสู้กับบอสอย่างนี้ก่อนแล้วก็ไป run and gun รู้แล้วเดี๋ยวใส่ครับครับออกโอ เคนี่กระสุนติดตามเยี่ยม โอเค บอสตัวแรก อ่านไม่ออกไปต่อเลย โอเค
A brawl is surely brewing. You're up.
เจ้ามันฝรั่ง เฮ้ยแพรรี่ โอ้ ยจะตาย ไม่น่าประมาทเลยว่าจริง อ๋อนี่คือเปลี่ยนลูกกระสุนก็ว่าคืออะไร มาร้องไห้ร้องไห้ ร้องไห้ จะตายเลือดเหลือหนึ่ง เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ เดี๋ยว ทำไมมัน ปกติต้องอยู่ตรงกลางสิตรงเนี้ย แปลก
Good day for a swell battle. Now go!
ๆเริ่มใหม่กัน เมื่อกี้นี้ประมาทไปหน่อย แต่มันฝรั่งนี้ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ นี่ขนาดบอสแรก เฮ้ย มันปล่อยไวอ่ะ โอเค รีบๆตายเร็วถ้าเบื่อไอ้เบื่อ เนี่ยไอ เขาเรียกอะไรไอหยดน้ำตาเนี่ยที่มันตกลงมาเนี่ยโดน คำว่าจะไม่โดนเลย อะไรอุ้ย เฮ้ยลืม เทค5ใช่หรอหรือว่าเทค 6 เทค5มั้ง รอบที่5แล้วนะ อย่าให้มีรอบที่6โอเคตั้งใจ อืม ครั้งนี้ เจ้ามันฝรั่งครั้งนี้เลือดไม่ลดเป็นไงล่ะ ลงดินไปเลย โอเคมองด้านบนไว้ มองด้านบนไว้เอ้ย ตายไปดีกว่า นี่หัวหอม โอ้ยนิดเดียวก็ยังจะโดนเนาะ อืม มันอย่างนี้ เอ๊ะ เวลาเล่นไป เอ๊ะ1 นาที แต่เลือดไม่เกี่ยว เอ๊ะ เอลบยังดี ติดอยู่ที่เลือดที่ไหนเลือดเหลือ1จะบ้า อืมธงทอง โอเคไปรันกันดีกว่าพักสมอง เอ๊ะจำได้ว่าด้านบนมันขึ้นได้นี่หว่า นี่ไง อู้ เฮ้ย เหรียญ เฮ้ยออกไปจะเก็บเหรียญ อะไรอ่ะ จะเก็บเหรียญเล่นรันแอนกันก็ได้ ไปไม่ต้องพูดเยอะ ฮ่า
It's on.
รันแอนกันน่าจะง่ายกว่าบอส มั้ง โอเค ยังง่ายอยู่ เหรียญ อุ้ย เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว โอเค อืม อืมอืมอืม อืม อืมต้องอย่างนี้ อืม เออ ดีจังเลยฮึอือเกือบแล้ว เออตัวอะไร เออเหรียญ แต่แห่งกันง่ายกว่าบอสจริงด้วย ตัวอะไรตัวอะไร เออแพรรี่ตั้งมัน เฮ้ย อู้
เธอโผล่มาจากไหนฉันก็ไม่รู้แต่เธอทำให้ใจฉันมันหวานมันไหว
จี เฮ้ย โอ้โห ขึ้น มาตอนที่พุ่งพอดี โอ้ อืมอืม อืม อืมบราโว อย่างน้อยเทคเดียวผ่านเป็นพอ โหได้เหมือนเมื่อกี้นี้เลย เดี๋ยวลบ ไม่เป็นไร โอเค ซื้อของก่อน จะมีเหรียญอยู่5เหรียญ ซื้ออะไรดี บูมแมลงดีกว่า บูมแมลงเขาว่าใช้ดี เอ้างั้นแสดงว่าก็ต้องเอาลูกกระสุนอันใดอันหนึ่งออกสิ ไม่เป็นไร เอาสิเอาไอ้กระสุนเริ่มต้นออกน่าจะได้ จะไป run and gun ต่อหรือว่ามาอันนี้ดี บอสดีกว่า อะไร อย่าบอกนะไอ้กบนั่นอะ ว่าละ
A great slam and then some.
ว่าละ
It's on.
ใช้ลูกกระสุนบูมแมลงดีกว่า อะไรพ่นอะไรมาเยอะแยะ เฮ้ย ลุกขึ้นมาเพื่ออะไร อ๋อฮะ อะไรอ่ะ
A great slam and then some. Here goes.
ไม่ต้องเลยไม่ต้องมาทำหน้าอย่างนั้นเลยนะไอ้กบ รู้ รู้ก็แปลก ไม่น่าแพรรี่เลย จับทางได้ จับทางมันได้จับทางมันได้จับทางมันได้ ตึงตึง ตึง ปึ๊บโอเค เลือดเหลือ2เฮ้ย ระแวงไว้ก่อน โกงอ่ะมี2ตัว มันมีสองตัวที่โกงอ่ะ เอ้ยเอ้ยเกือบเกือบ ยิงยิงยิง ปึ๊บโดด โดด โดด โดดเออ อะไรอะแฮร์รี่ เสือ อะไรคือเสือ ฮะฮะ เฮ้ย สิ่งที่ออกคือกบ อะไรคือกบ อ๋อ เป็นฐานให้เหยียบ แต่มันเร็วขึ้นวะ นี่มันเร็วขึ้น เออรอดอยู่ ปึ๊บ โอเคจบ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  หัวร้อนละ